สวัสดีครับวันนี้เราจะมา review แอมป์จิ๋วกันอีกแล้วครับ แอมป์จิ๋วเป็นแอมป์ bluetooth ตัวเล็กนิดเดียวครับ เป็น bluetooth เวอร์ชันสี่ครับ ก็ตัวนี้มันจะมีโมเดลของมันอยู่ มันจะชื่อว่า dwct14+ นี่ครับ เป็น พี ซี บี ที่ออกแบบในปี สองพันสิบแปด ครับ เดือน สิบ วันที่ สิบสอง เป็นแผ่นตัวนี้ที่ออกมา ตัวแผ่น ไอ ซี ตัวไอแผ่นวงจรตัวนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายเลย ก็จะมี ไอ ซี bluetooth ตัวหนึ่ง แล้วก็ ไอ ซี Power Amp Power Amp ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ ห้า วัตต์นะครับ ส่วนเบอร์มันเดี๋ยวผมดูให้ครับ มันจะเป็นเบอร์นี่ครับ มันจะมองไม่ชัดหน่อย ผมต้องเอาไฟฉายส่อง ก็เป็นเบอร์ NS นะครับ สี่ เดี๋ยวมองไม่ชัดเหมือนกัน <laughs> NS สี่ หนึ่ง สี่หนึ่งหกห้า นะครับ NS สี่หนึ่งหกห้า ซึ่งตัวนี้ก็จะกำลังขับจะอยู่ประมาณที่ ห้า วัตต์ ก็คือเดี๋ยวถ้าเราใช้ไฟเลี้ยงที่ ห้า โวลต์นะครับ มันก็จะขับได้ประมาณ ห้า วัตต์ ตัวนี้ก็เลยจะอยู่ประมาณที่ ห้า วัตต์ บวก ห้า วัตต์ครับ เพราะว่ามันมีเอาพุตซ้ายขวา สอง ตัว แต่ว่า ห้า วัตต์น่าจะต้องที่โหลด สอง โอห์มนะครับ ก็ตัวแผ่น พี ซี บี ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเลย เล็กนิดเดียวเองนะครับ เล็ก เล็กมากเลย ตัวนี้คนก็นิยมใช้กันเยอะครับ เพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อทางพอร์ต Micro ยู เอส บี ได้เลยในการจ่ายไฟเลี้ยง แล้วก็จะมีพอร์ตที่ว่าตรงสีแดงนี่ก็จะสามารถต่อ Battery ได้ ต่อ Battery ได้ แล้วก็เป็นหลอดลำโพง แอล อาร์ ซ้ายขวา ส่วน Battery นะครับ ผมจะใช้ Battery เก่าๆ ก็คือ Battery ที่มาจาก การ <laughs> แบตเสื่อมครับ ตัวนี้มันแบตมันเสื่อมแล้วผมแกะมาจากโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าผม เป็นของหัวเว่ยนะครับ แบตตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามจุดแปดสอง โวลต์ครับ ส่วนกระแสก็ก็อยู่ที่ประมาณนี่ครับ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ก็คือเกือบ สาม แอมป์ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมาลองต่อให้ดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ส่วนลำโพงที่ผมจะใช้ในการทดสอบก็จะเป็นลำโพงของของโอเกอร์ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูหน่อย ก็คือเป็นลำโพงตัวนี้ก็จะได้คู่หนึ่งเลย ผมซื้อแผ่นนี้มาก็ประมาณประมาณร้อยร้อยนิดๆ เอามาต่อวงจรอะไรเล่น นี่ครับ เพื่อใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ซื้อแผ่นวงจรแผ่นนี้มา มันก็จะแถมสายมาให้ด้วย มันจะแถมสายมาให้สามเส้น สามเส้นนี้นะครับ ผมก็มาทำการต่อเรียบร้อยแล้ว ก็คือเส้นสีแดงผมก็จะต่อกับแบต ส่วนเส้นสีเหลือง เหลืองน้ำเงินก็จะต่อกับลำโพงครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันเลยครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง เริ่มแรกเราก็ต่อกับลำโพงไปก่อน ตัวนี้ก็ทำการต่อลำโพงให้มัน อ้าว อืม แต่มันไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเราก็จะต้องใช้ในการต่อกับแบตเตอรี่ ก็คือเราจะต้องต่อ ต่อสวิตช์กับสายไฟแบตเตอรี่ตัวนี้ โอเค เราจะทำการเชื่อมต่อครับ นี่มันจะมีไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ connect เดี๋ยวผมจะ connect กับโทรศัพท์เครื่องนี้แล้วกัน มันคงจะต้อง เปิด bluetooth แล้วก็ต้องมีชื่อรุ่นของมันครับ มันจะชื่อ น่าจะมีชื่อรุ่นของมันเลย นี่ครับ dwct14+ นี่ครับ กดเชื่อมต่อซะ <coughs> พอเชื่อมต่อแล้วมันทำการเล่นอัตโนมัติเลย แป๊บหนึ่ง พอดีผมมันเคยเปิดเพลงค้างไว้ครับ พอเชื่อมต่อปุ๊บมันก็เลยเล่นอัตโนมัติครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเสียงกับใน YouTube แล้วกันว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเปิด YouTube ก่อน ของ YouTube นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้เพลงเดิมครับที่ผมใช้ทดสอบประจำก็คือ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อไฟเลี้ยงให้มันด้วยดีกว่า ก็คือถ้าเราต่อไฟเลี้ยงมันจะทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้เราด้วย จากเมื่อกี้ประมาณ สามจุดแปด โวลต์นะครับ ที่ผมใช้การวัดดูนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยจะติดด้วยซ้ำไป นี่ครับ สามจุดแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ชาร์จแบตให้มัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าไฟมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ เพราะว่าไฟเลี้ยงตัวนี้มันจะเป็น ห้า โวลต์ นี่ครับ พอเราชาร์จไปให้มัน เดี๋ยวดูว่าไฟเลี้ยงมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ วัดมันตรงขั้วนี้เลย ก็ไฟมันก็จะขึ้นมาอยู่ที่ สี่ โวลต์นะครับ ก็ขึ้นมานิดหนึ่ง ก็ถ้าไฟไฟขึ้น สี่ โวลต์ กำลังวัตต์ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย